คงจะเป็นไปได้ยากถ้าหากจะนัดเพื่อนมหาวิทยาลัยมารวมตัวกันเพื่อจะทำอะไรกันสักอย่างหนึ่งแต่มีสิ่งหนึ่งที่สามารถเป็นไปได้ ก็คืองานแต่งเพื่อนเราผู้ชายหนุ่มโสดที่ได้มารวมตัวกันในช่วงเช้า เพื่อจะเตรียมตัวไปจุดนัดพบแล้วก็ทักทายกันไม่ได้เจอกันนาน เพื่อนแต่ละคนก็ยังเหมือนเดิมกันปกป้องแบงค์บอลเด่น และก็แมนต่างก็มีสไตล์เป็นของตัวเองเพิ่มมากขึ้น และมีข่าวดีที่เตรียมรอฟัง ในอีกไม่ช้าอันใกล้นี้ และนี่ก็เป็นกางเกงที่แมนเก็บตังค์ซื้อมาเพื่องานแต่งนี้โดยเฉพาะเวลาผ่านไป พอถึงเวลาเหมาะสมแล้วก็นัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมัน พบเจอหญิงกุ้มที่ขับรถมาจากบ้าน และเจ้าบ่าวที่หล่อที่สุดในงาน และสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการถ่ายรูปเก็บความทรงจำเพื่อเอาไว้คอยย้ำเตือนว่าครั้งหนึ่งเคยมีกิจกรรมแบบนี้ที่เราได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับสถานที่ที่เจ้าบ่าวมาสู่ขอเจ้าสาว ก็คือจังหวัดพัทลุง เจ้าสาวจะเป็นใครนะเดี๋ยวเราไปดูกัน เจ้าบ่าวตั้งขบวนบริเวณใกล้บ้านเจ้าสาว ซึ่งห่างกันประมาณ 1 กิโลเมตร เริ่มต้นก็ตั้งขบวน และก็จุดประทัดเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าประเพณีการสู่ขอเจ้าสาวได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเราเพื่อนๆทุกๆคนที่ได้มาร่วมงาน เพื่อแสดงความยินดีก็ต่างตั้งขบวน และก็เดินไปสู่บ้านเจ้าสาว เป็นการบ่งบอกว่าขบวนการสู่ขอเจ้าสาวได้ใกล้เข้ามาแล้วนะ เพื่อนบางคนก็ได้มา ส่วนเพื่อนบางคนอาจจะไม่ได้มา เพราะมีภารกิจส่วนตัว แต่ทุกๆคนก็ยังคงมีความยินดี และรอยยิ้มที่สดใสเมื่อได้พบกันเสมอ จะให้ทุกคนลองฟังเสียงบรรยากาศระหว่างที่เจ้าบ่าวเดินทางมาสู่ขอเจ้าสาวที่บ้านเจ้าสาว เสียงขันหมากมาแล้ว กับทีมคณะแห่ขันหมากก็มาถึงหน้าบ้านเจ้าสาว บรรยากาศภายในงานในช่วงนี้ เพื่อนเจ้าบ่าวก็ส่งรอยยิ้มจากทางด้านหลัง ให้เจ้าบ่าวได้เตรียมซอง เพื่อเข้าสู่ประเพณีต้อนรับเข้าสู่บ้านเจ้าสาว นี่ก็คือเจ้าสาวของเรา งานแต่งนี้มีชื่อว่าสริยาและวลายุทธกว่าจะเข้าไปหาเจ้าสาวได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพื่อนๆมีบททดสอบต้องการทดสอบเจ้าบ่าว เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูว่าบรรยากาศภายในงานเป็นยังไง หลังจากนี้ครับ
เชิญเพื่อนเจ้าสาว
ค่ะก็ วันนี้นะคะเราก็จะมีอะไรนิดๆหน่อยๆให้เจ้าบ่าวเนี่ยได้ลองตั้งจิตอธิษฐาน
เมียต้องอดทน ต้องเป็นคนเคารพ
สินปุลนะครับอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ครับจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสินปุลคุณวิทย์อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะครับจากแห่งเดียวกับเจ้าสาวคือจากคณะศึกษาศาสตร์วิชาเอกวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับปัจจุบันก็รับราชการครูเช่นเดียวกันนะครับ
แล้วก็เจ้าบ่าว
หนังสือเล่มหนึ่งที่น้องมิวพี่แบงค์ได้เริ่มเขียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งและจะยังคงเขียนมาจนถึงปัจจุบัน และจะยังคงเขียนต่อไปเรื่อยๆในอนาคตนั่นเป็นสิ่งที่สวยงามมาตลอด และจะยังคงสวยงามอย่างนี้ตลอดไปแด่เพื่อนทุกๆคน และขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาว ที่ได้มีโอกาสทำให้เพื่อนที่ไม่ได้พบกันมานานได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแด่งานแต่งมิวและแบงค์การเดินทางและการเติบโตในสถานที่ใหม่ และไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่ที่เราจะได้พบกันอีกครั้ง ต่างคนก็ต้องต่างแยกย้ายกันไป เพื่อเติบโตในสถานที่ของตัวเอง แล้วไว้รอพบกันใหม่อีกครั้ง เมื่อวาระและเวลาทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะสม เราก็จะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งฟิสิกส์แฟมิลี่